แต่ว่าก่อนจะเดินไปไหนก่อนจะตื่นใหม่ๆให้นึกถึงพุทโธซะก่อนคือพระพุทธเจ้า ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ถนัดไม่ชัด ไม่ทราบรูปร่างนั้นเป็นยังไง ก็เลยนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้เป็นประจำ การนึกถึงภาพพระอยู่นอกกาย อย่างนี้ถือว่าเป็นรูปฌาน เห็นภาพพระอยู่ภายในอกและในสมองเป็นอรูปฌาน ท่านบอกว่าจะแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งหมดให้จับภาพพระเป็นปกติ เมื่อปรึกษาหารือกันอย่างนี้แล้วจึงได้พากันพูดกันว่าพวกเราผิด ที่มาทำนี่เราเดินสมถะใช้สมถะกันหนักเกินไป มุ่งฌานสมาบัติ แต่ความจริงฌานสมาบัติเป็นของดีแต่ว่าฌานสมาบัติไม่เป็นกำลังตัดกิเลสไม่ใช่อาวุธ เป็นแต่เพียงกำลังกายหมายความกำลังดีแต่อาวุธของเราไม่ดี ต่อจากนี้ไปเราจะใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนา สมถะเราจะทิ้งไม่ได้นั่นคืออานาปานุสติ กับคำภาวนาว่าพุทโธ แต่เมื่อจิตสบายเราจะใช้วิปัสสนาญาณ แต่ว่าวิปัสสนาญาณที่พระท่านมาสอน ท่านบอกว่าให้ถือปังสกุลตายและปังสกุลเป็น ถ้าอารมณ์เบาๆให้ถือปังสกุลตายคืออนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปาทวยธรรมิโนเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อุปาชิตวานิรุตตันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตสังวูปสโมสุโขการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อความสุข นั่นหมายถึงนิพพาน ที่อันหนึ่งให้ท่านใช้ปัสสกุลเป็นอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอริเสตติ ทุโดเปทิวิญญาโนนิรตังวกริงครัง ร่างกายนี้ภายในไม่ช้าวิญญาณก็ไปปราดแล้วคือหมด จิตดับ วิญญาณไม่เหลือ ในเมื่อวิญญาณไม่เหลือแล้วร่างกายนี้ก็ไม่เป็นที่ปรารถนาของคน คนทุกคนเขารังเกียจร่างกาย ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์แต่มันดีกว่าร่างกายของเรา ก็ตกลงกันบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นผู้ไม่ประมาท เราจะทำให้ครบถ้วนตามที่หลวงพ่อปานสอน จะทำให้ครบถ้วนตามที่พระทั้งสององค์ท่านสอน ในฐานะที่ท่านบอกว่าท่านเป็นอัครสาวกก็หมายถึงพระโมคคัลลากับพระสารีบุตร จะใช่ท่านหรือไม่ใช่ก็ตามแต่ว่าท่านสอนถูก สอนตรงตามความเป็นจริงเราต้องเอาตามนั้น ก็เป็นว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ใช้ทั้งกำลังสมถะและวิปัสสนากันเรื่อยไป จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน ก็ใช้ปาสกุลทั้งสอง ควบคู่กับอารมณ์ของใจ ถ้าอารมณ์เฝือไปนิดกำลังจะสายก็ใช้อานาปานุสติก็ใช้อานาปานุสติกับลมกับภาวนาว่าพุทโธควบคุมใจก่อน เมื่อใจสบายแล้วก็ใช้ปัญสกุลทั้งสองก็ควบคุมใจ สิ่งที่พอใจมั่งก็มากนั่นก็คือว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ร่างกายนี้ไม่ช้าก็มีวิญญาณไปปลัดแล้วคือตาย เมื่อตายแล้วร่างกายใช้อะไรไม่ได้ก็นึกถึงร่างกายของคนที่ตาย สภาพความจริงเป็นไปตามพระที่ท่านพูด ท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ดีกว่าร่างกายของเรา ท่อนไม้ที่ไม่ไร้ประโยชน์คนเขายังหยิบ เขายังเก็บ ดีไม่ดีถ้าขวางทางก็โยนหยิบโยนทิ้ง ถ้าเก็บไปกองไว้ แต่ร่างกายของเราในเมื่อมันเน่า แต่ว่าแต่หยิบไปเข้าใกล้เขายังไม่อยากเข้าใกล้